วันนี้มารีวิวโน้ตบุ๊กตัวใหม่เลยนะครับ ใหม่แค่ไหนตัวนี้ได้ CPU รุ่นล่าสุดเป็น AMD Ryzen Hawk Point มาแล้วนะครับ ที่มันมีข่าวหลุดข่าวลือที่ว่ากันมาตั้งนานๆแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้ของจริงมาอยู่ในมือเราแล้วนะครับ อันนี้คือ Acer Nitro V16 นะครับ ซึ่งรหัสของเขาเนี่ย ถ้าคุณอยากได้ตัวที่ผมรีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือ ANV16-41-R8LA นะครับ ก็คือสเปคของตัวนี้เป๊ะๆนะครับ ถ้าคุณอยากได้ตัวนี้คุณต้องจำรหัสตรงนี้ไว้นะครับคร่าวๆเลยนะครับที่ผมพูดถึง AMD Ryzen Hawk Point ตัวใหม่เนี่ยมันมีน่าสนใจนะครับหลักๆเลยก็เขาจะตีตาตัวนี้เป็นโลโก้ Ryzen AI นะครับเป็น Ryzen AI 7 นะครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัว 7000 ก็มีบางรุ่นที่ได้ Ryzen AI มาเช่นกันแต่ตัวนี้มันจะเป็นยุคเต็มๆของตัว Ryzen AI นะครับและ AI เนี่ยมันคืออะไรก็พูดง่ายๆนะครับ CPU มันก็มี CPU มันก็มี GPU ก็คือเป็น APU ของ AMD ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตัว Hawk Point เนี่ยมันจะได้ตัวที่มันเป็นหน่วยประมวลผล AI แยกออกมาด้วยนั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในจุดนี้โน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของกลุ่ม budget ที่ไม่ได้ budget ที่สุดนะครับแต่ว่าก็ก่อนจะไปถึงขั้น high-end เรียกได้ว่าอยู่ราวๆแบบ budget จนถึง mid range แล้วกันนะครับได้ CPU เป็น 8845HS นะครับแล้วก็ในตัว CPU เนี่ยมันจะมี Radeon 780M นะครับแล้วในส่วนของการ์ดจอนะครับก็จะมีRTX 4050 ให้มานะครับนั่นแปลว่าจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปเล่นเกม Triple A Title ระดับเริ่มต้น ต้องการจะทำงานอะไรที่มันเกี่ยว AI เพราะจะได้ฟีเจอร์ AI ใหม่เข้ามา แล้วก็ในส่วนของคนที่เล่นเกม e-sport เนี่ยตัวนี้จะตอบโจทย์นะครับในเรื่องการใช้งานทั่วไปก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีอะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันนะหน้าตาคร่าวๆของไอตระกูล V16 ตัวใหม่เนี่ยนะครับคือมันก็เป็น Acer แบบใหม่ครับสมัยก่อนเราจะคุ้นเคยพวก Nitro 5 แล้วใช่ไหมซึ่งตอนนั้นดีไซน์มันจะดู gaming มากกว่านี้นะครับตอนนี้มันก็ยัง gaming อยู่แต่ผมว่ามันมาในแนวที่มันภูมิฐานแล้วก็ดูผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับโลโก้เนี่ยมันก็จะเป็นโลโก้แบบใหม่ด้วยซึ่งถ้าคนไม่รู้คุณก็จะไม่รู้นะว่ามันคือโลโก้ของ Acer Nitro นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เน้นคำว่า Acer นะครับแต่ว่ามันเน้นคำว่า Nitro แล้วนั่นเองนะครับสีเนี่ยเขาเรียกว่าสี Obsidian Black นะครับก็คือสีดำนะฮะแล้วก็ตรงโลโก้เนี่ยมันจะมีการสะท้อนแสงนิดหน่อยเวลาคุณเจออะไรมันก็จะมีการแบบออกเอฟเฟกต์เขียวๆส้มๆบ้างนะครับเวลามันสะท้อนกับแสงเท่านั้นนะแต่ถ้ามองตรงเนี่ยมันก็เป็นสีเงินเลยนะครับส่วน texture นะฮะเขาพยายามทำให้เหมือนเป็นแบบพวกอลูมิเนียมอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าคือมันก็จะมีความที่property เดียวอลูมิเนียมเวลาคุณจับมันจะมีคราบนิ้วมือขึ้นได้ง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือมันสามารถเช็ดความสะอาดได้ง่ายไม่ต่างกับแบบคุณเอาผ้าชุบน้ำไปเปียกเช็ดทีเดียวเนี่ยมันออกเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแต่ก็ต้องระวังพวกเรื่องรอยขนแมวด้วยเช่นเดียวกันนะครับการพกพาเป็นยังไงครับ ประมาณ 2.5 กิโลกรัมผมไม่ชมและก็ไม่ตินะ เพราะว่ามันคือน้ำหนักมาตรฐานของโน้ตบุ๊กแบบประมาณ 15.6 หรือว่า 16 นิ้ว ซึ่งตัวนี้ก็ประมาณนั้นนะครับ ในเรื่องการพกพาไม่ใช่ปัญหา ส่วนอะแดปเตอร์ก็ไม่ได้ใหญ่เช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่กำลังไฟไม่ได้ต้องการอะไรสูงมากมายนะครับ การเปิดฝานะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าน้ำหนักก็ปกติของพวก gaming โน้ตบุ๊กนะ ยังไงก็เปิดมือเดียวได้อยู่แล้ว แล้วก็น้ำหนักฝาเวลาเล่นในรถได้ไหม ผมว่าพอได้ไม่ได้ยวบจนถึงขั้นที่แบบว่าจอมันจะเปลี่ยนระดับอะไรแต่อย่างใด การชันเข่าเล่นก็ได้ประมาณนี้นะครับ พอได้ไหม มันดีกว่าโน้ตบุ๊กที่มันเป็น gaming ตัวอื่นนะ เพราะว่า AMD ตัวใหม่ที่มันเป็นรหัส Hawk Point ทั้งหลายเนี่ย มันรู้สึกว่าจัดการ power profile มาได้ดีหน่อยนะครับ เวลาคุณใช้งาน idle ทั่วๆไป ไม่ได้มีแบบโหลดอะไรเนี่ย มันจะไม่รู้สึกว่ามีความร้อนปล่อยออกมามากขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้บอกไม่มีนะ แค่บอกไม่มีมากขนาดนั้นนะครับ เวลาใช้งานบนตักยังไม่สุกนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สบายเหมือน thin light เพียงแค่ว่ามันยังพอทนไหวเท่านั้นเอง ในขณะที่เป็น gaming โน้ตบุ๊กสมัยก่อนนะครับ อย่าใช้บนตักมันจะร้อน ตัวนี้ไม่เป็นไร ไม่แย่ขนาดนั้นนะครับ มาดูหน้าตาของฝั่งด้านหน้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะก็แน่นอนนะครับว่าชื่อรุ่นไอ้ Nitro V16 เนี่ยก็ต้องเป็นจอขนาด 16 นิ้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ฮะเป็น 16 นิ้วที่ refresh rate 165 Hz นะครับ สมัยก่อนถ้าเป็นโน้ตบุ๊กใน range budget พวกนี้ก็จะเห็นว่า 120 ใช่ไหม144 นะครับ พอเป็น gen นี้ขึ้นมาเขาก็ดันขึ้นมาเป็น 165 เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ resolution นะครับก็เป็น 1090 คูณ 1200 นี่ 1200 เพราะว่ามันเป็น 16 ต่อ 10 นะครับ ในขณะที่ทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็น 16 ต่อ 9 นะครับ อาจจะเป็นคูณ 1080 ตัวนี้เป็นคูณ 1200 พื้นที่ด้านสูงก็จะเยอะกว่า เวลาตัดงานอะไรต่างๆ คุณก็ดู preview ได้ใหญ่ขึ้น ไทม์ไลน์ด้านล่างยังเท่าเดิม หรือว่าการท่องเว็บอะไรต่างๆ คุณก็เห็นการอ่านได้สูงมากขึ้นนะครับ แบบนี้ผมคิดว่ายังไงก็ดีกว่าไอ้ 15.6 เป็น 16 ต่อ 9 นะ แต่แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนตัวผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ในเรื่องขอบเขตสีนะครับ โฆษณามาว่า sRGB 100% นะครับ ก็แปลว่าคุณสามารถใช้งานอะไรต่างๆ ได้นะครับ ในขอบเขตสีของ sRGB นะ แต่ว่าไม่ได้เคลมตัว DCI-P3 มานะครับ ถ้าคุณจะเคลม DCI-P3 ด้วยเนี่ย มันต้องเป็นโน้ตบุ๊กใน range ที่ราคาสูงกว่านี้นะครับ ซึ่งก็จะสูงกว่านี้แบบไกลพอสมควรเลยนะครับ ในเรื่องความสว่างนะครับ เคลมมา 300 nit นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมมอง พอได้ไหมในกล้องลองดูนะครับผมคิดว่าไหวอยู่นะสำหรับการใช้งานแบบ indoor แม้ว่าจะมีแสงตกกระทบเยอะๆ แต่ว่า outdoor เนี่ยอันนี้ยังขอข้ามไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น outdoor เนี่ยคุณอาจจะต้องมองพวก thin and light ที่มันราคาสูงๆไปเลยที่แบบพวกจอ 500 nit อะไรอย่างนั้นขึ้นไป แต่ว่า gaming 300 nit ในกลุ่ม budget นี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ปกติดีกว่าปกตินิดนึงแล้วกันนะครับ ปกติอาจจะเห็นว่า 250 nit อะไรอย่างนี้ตัวนี้ 300 nit ก็สว่างขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับส่วนเว็บแคมด้านบนนะครับก็อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้างฮะ
เว็บแคมนะครับคุณภาพก็ประมาณนี้นะครับ ตาม gaming โน้ตบุ๊กไม่ต้องพูดอะไรมากก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะ
ขยับลงมาด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่ามีปุ่มตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นปุ่มที่แบบว่าเอาไว้สลับโปรไฟล์นะครับคุณสามารถตั้งค่าได้ 2 รูปแบบนะเอาไว้สลับรอบพัดลม Max หรือสลับรอบโปรไฟล์เป็น performance mode normal mode อะไรอย่างนี้ก็สามารถเข้าไปเลือกได้นะครับโดยที่เวลากดเนี่ยมันก็มีสีที่เปลี่ยนไปตามการใช้งานของคุณนะครับแต่ว่าอันนี้ถ้าคุณต้องการใช้โหมดเทอร์โบเนี่ยเขาบอกว่าคุณต้องเสียบสาย AC charger ไว้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นจะไม่สามารถใช้ได้นะครับก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าการใช้โหมดเทอร์โบก็มีการดึงพลังงานที่มากกว่าปกติ การใช้ผ่านแบตทั่วไปก็คงจะไม่ตอบสนองตรงนั้นนะครับลงมาด้านล่างจะเห็นว่าคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยก็เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับไฟ LED ออกมาเป็นสีส้มนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นธีมใหม่ของเขานะซึ่งผมว่ามันสวยมากขึ้นนะครับน่าจะมาส้มเดียวกับอันนี้เลยนะเห็นไหมโลโก้ Ryzen AI เนี่ยมันก็จะมาในโทนส้มๆเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าถ้ามันของค่ายอื่นมันจะเป็นสีอื่นหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ผมว่าสีส้มมันก็ดูสวยงามดีนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดูแปลกใหม่และสีด้วยโทนเนี้ยมันไม่ทิ่มตานะครับในขณะที่พวกสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุณใช้งานกลางคืนมันอาจจะแบบมีความทิ่มตาบ้างแต่ว่าพอเป็นสีส้มแล้วเนี่ยถ้าไม่เคยใช้อาจจะไม่เข้าใจแต่พอใช้ที่มืดจะรู้สึกว่ามันสบายตากว่าจริงนะครับและอีกจุดนึงต้องพูดถึงเลยนะครับก็คือตรงนี้ฮะนี่เห็นไหมฮะปุ่มตรงนี้อันนี้แหละครับในช่วงงาน CES ที่ผ่านมา Microsoft ได้เปิดตัว AI PC นะครับเป็นพวกกลุ่ม PC รุ่นใหม่ที่บังคับว่า CPU ต้องเป็น CPU ที่มันมีหน่วยประมวลผล AI ด้วยนะครับซึ่ง Ryzen AI ตัวนี้มันมีครับเขาก็เลยเข้าข่ายของไอ้ Copilot นะครับตัวนี้เป็นปุ่ม Copilot นะครับเวลาคุณกดเนี่ยคุณก็จะได้หน้า Copilot ที่เด้งเข้ามาเลย ซึ่งก็แปลว่าการใช้งาน AI Chatbot อะไรต่างๆเนี่ยมันจะง่ายมากขึ้นสั่ง gen รูปสั่งทำอะไรเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะเหมือนกับ ChatGPT แหละครับเพราะว่ามันก็คือค่ายของ OpenAI เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันสามารถเข้าถึงง่ายเป็นฟีเจอร์ในตัว Windows เองเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช้ก็จะคิดว่ามันเกะกะไปหน่อยเพราะว่าขนาดปุ่มเนี่ยใหญ่ใหญ่มากจริงๆนะครับคุณดูดิมันใหญ่กว่า control อีกนะใหญ่กว่า control ทุกฝั่งเลยแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะแทนที่ control ฝั่งขวาด้วยปุ่ม Copilot ที่ขนาดใหญ่ตรงนี้เข้าไปนะครับแต่ว่าจะใช้ไม่ใช้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ feeling การใช้งานอื่นนะครับ มาตรฐานนะครับไม่มีติไม่มีชมก็เหมือนโน้ตบุ๊ก gaming ทั่วๆไปนะครับส่วนปุ่ม power นะครับจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับข้อดีก็คือมันเป็นดีไซน์เดียวกับตัวคีย์บอร์ดไม่ได้ให้ดูตัวเครื่องมันรกมากขึ้น แต่ว่าก็อาจจะทำให้กดลั่นไปโดนแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าไม่ดับเพียงแค่ว่าอาจจะกดไปโดนปุ่มที่ไม่มีประโยชน์อะไรเฉยๆเวลาคุณใช้งานนะครับตรงนี้เป็นปุ่ม Nitro Sense นะครับเวลาคุณกดก็จะมีตัวซอฟต์แวร์ที่มันเป็นของ Nitro เด้งเข้ามาซอฟต์แวร์ utility ของเครื่องนะครับเอาไว้ปรับพวกค่าโปรไฟล์ในการใช้งานอะไรต่างๆนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับมันก็มีบอกมานะครับว่า GPU วิ่งเท่าไหร่โหมดตอนนี้อยู่ในโหมด balance อะไรอย่างนี้ซึ่ง UI เนี่ยมันก็ใหม่ขึ้นด้วยนะครับมีเป็นธีมสีส้มมาด้วยเช่นเดียวกัน Scenario นะคุณสามารถเลือกได้ว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยที่ใช้เนี่ยมันจะ เป็นโปรไฟล์อะไรนะครับ Shooter RPG Strategy หรือว่าอันนี้ก็เป็นโหมดการปรับเสียงของเขามีมาให้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าGPU เนี่ยจะใช้เป็นเทคโนโลยีของ NVIDIA Advanced Optimus หรือว่าเป็น GPU only นะครับ Advanced Optimus ก็ให้มันตัดสินใจเอาเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ลองศึกษากันเพิ่มเติมดูแล้วกันนะครับอื่นๆนะครับลงมาอีกนะครับก็จะเห็นว่าการไฮไลท์ปุ่มเนี่ยจะมีไฮไลท์ปุ่มอยู่บ้างนะครับอย่างที่เห็นว่า WASD เนี่ยจะเป็นกรอบใสลูกศรก็เป็นกรอบใสแต่ว่ามันประเจิดประเจ้อไหมไม่นะครับเพราะว่ามันเป็นใสแบบขอบเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ใสลามถึงตัว keycap แต่อย่างใดฟอนต์จัดว่าโอเคนะตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ผมว่าไฟ ส่องสว่างได้เท่ากันทั้งไทยทั้งอังกฤษถือว่าสวยงามครับ ลงมาด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่า trackpad ของเขามีขนาดที่ใหญ่กว่าโน้ตบุ๊ก gen ก่อนอยู่พอสมควรนะครับ การใช้งานก็ตามสไตล์ Gaming Notebook นะครับ มันไม่ได้ดีเท่า Thin and Light แต่ว่าก็ดีกว่า Gaming Notebook ใน gen ก่อนๆนะครับก็คือการกดนิ้วเนี่ยสามารถกดได้สูงถึงประมาณตรงบริเวณนี้เลยนะครับ ถ้าสูงกว่านี้จะกดไม่ค่อยลงแล้ว ส่วน gesture ต่างๆ ก็ยังคงสามารถใช้งานได้ครบครัน เพราะว่าไอตัวใหม่เนี่ยมันก็เป็น Windows Precision ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับดีไซน์ก็จะเห็นว่ามีการเคลมมาว่าตัวนี้เป็น Dual Fan Quad Exhaust Port มี MUX Switch นะครับ Purified Voice Type C Full Function และ HDMI 2.1 นะครับ แปะมาตรงบริเวณนี้ ถ้าคุณคิดว่ามันรกคุณก็เอาออกไปได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มี Ryzen 7 ที่เป็น Ryzen AI นะ GeForce RTX แล้วก็ 3 Hour Service นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามีสติ๊กเกอร์อาจจะทำให้ดูตัวเครื่องมันดูเรียบร้อยกว่านิดนึง เพราะว่าเครื่องเองเนี่ยมันมีลายมาอยู่แล้ว คุณอาจจะไม่เห็นในกล้องนะ แต่ว่ามันเป็นการเซาะร่องลงไปครับ มันจะเป็นขีด 2 ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีโลโก้ Nitro อยู่ ซึ่งต้องสะท้อนกับไฟคุณถึงจะเห็นนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดู I/O รอบข้างตัวเครื่องกันบ้างว่ามีส่วนไหนน่าสนใจบ้างนะฮะ มาดูรอบๆตัวเครื่องฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ Kensington Lock นะครับ ซึ่งคนทั่วไปก็อาจจะไม่ได้ใช้ อาจจะใช้ได้แค่พวกบริษัท หรือว่าเวลาร้านตั้งโชว์อะไรอย่างนั้นนะครับ มีช่อง exhaust นะครับ ก็อย่างที่เขาว่าไปอ่ะ quad exhaust port ก็คือพัดลมเนี่ยมีอยู่ 2 ฝั่งนะครับ แล้วก็ฝั่งหนึ่งก็จะดันลมออกทางนี้ แล้วก็ทางนี้นะครับ ตามที่ว่าไปเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นพอร์ตแลนนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นชิปของทาง Realtek นะครับ เป็นกิกะบิตนะครับ เป็น1กิกนะไม่ใช่ 2.5 หรือว่า5กิกนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเห็นว่ามี USB A Super Speed นะครับ ตำแหน่งผมว่าก็วางใกล้สายแลนไปนิดนึงนะครับ ถ้าสมมติthumb drive คุณใหญ่เนี่ยสายแลนคุณจะใช้ไม่ได้เอาหน้า อันนี้ก็ไม่แน่ใจทำไมไม่ขยับมาหน่อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพอร์ต 3.5 หูฟังไมโครโฟน combo นะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับก็จะเห็นว่ามีช่อง exhaust เช่นกัน แล้วก็จะเห็นว่ามีช่อง USB Super Speed พร้อมฟีเจอร์การชาร์จนะครับ อันนี้คุณสามารถเปิดปิดในโปรแกรมในตัวเมื่อกี้ได้นะว่าถ้าคุณอยากจะให้ปิดเครื่องไปแล้วเนี่ยคุณจะใช้โน้ตบุ๊กเป็น power bank ชาร์จอุปกรณ์พวกมือถืออื่นหรือเปล่า ซึ่งถ้าคุณเปิดไว้คุณจะสามารถใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้ชาร์จออกได้ ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างพื้นฐานนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กสมัยนี้นะครับ ด้านหลังมีอะไรอีกนะครับ ด้านหลังก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยนะครับ ช่อง DC in นะครับ HDMI 2.1 นะครับ เป็นตัวใหม่ output 8K ได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีอันนี้เป็นช่อง USB C ที่เป็น USB 4 นะครับ มันไม่ใช่ Thunderbolt นะ เพราะโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็น AMD นะครับ แต่ว่าฟีเจอร์ของตัว USB 4 เนี่ยมันก็ full function เหมือนกัน หมายความว่าคุณสามารถชาร์จ PD เข้าไปได้นะครับ สามารถ output display ออกมาได้นะครับ แล้วก็การใช้งานอื่นที่ต่อเข้า docking เนี่ย ตัวนี้ก็ support นะครับ สมัยก่อนโน้ตบุ๊กที่เป็น budget ประมาณนี้จะไม่ค่อยให้ full function มา แต่ว่าตัวนี้มันเป็น full function แล้วครับ ด้านล่างตัวเครื่องนะครับ เป็นสีดำธรรมดาพลาสติกแนวแนว industrial grade เวลาขัดขัดก็รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้ texture มัน grip ดีนะครับ มันไม่ได้หลุดมือง่ายๆนะครับ แต่ว่าไอ้พวกฝาหลังกับ body ตรงบริเวณนี้ก็จะลื่นๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ทำให้มัน grip อยู่นั่นเองนะครับ ถ้าตรงนี้มันไม่สากอย่างนี้ก็อาจจะถือเครื่องได้ยากหน่อยนะครับ ตรงนี้พัดลม 2 ตัวนะครับ เรื่องเสียงพัดลมตัวนี้ดังแต่ไม่ดังเท่า gaming notebook ที่มันเป็นแบบระดับ high end ที่มันเหมือนฝนตกอะไรเงี้ย ตรงนี้คุณยังคงสามารถแบบว่าเปิดลำโพงและเสียงลำโพงมันยังดังกว่าพัดลมอยู่ เพราะฉะนั้นถือว่าไม่น่ารำคาญ แต่ว่าเงียบพอเล่นในห้องสมุดไหมก็ คิดว่ายังคงมีการรบกวนคนอื่นอยู่นะครับเพียงแค่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหต้องหันมามองทุกคน แต่ว่าก็ถ้าสังเกตก็จะพอทราบว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยเสียงมันมีออกมานะครับลำโพงบริเวณนี้ฮะอันนี้ในเรื่องของเสียงครับก็ยังคงเป็นลำโพงสไตล์โน้ตบุ๊กอยู่นั่นแปลว่าเสียงแหลมเสียงกลางพอมีนะครับส่วนเสียงเบสคืออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับตัวนี้ไม่มีเบสมาให้เลยนะครับแล้วก็เรื่องการพัฒนาของเสียงผมว่าเขาพัฒนาขึ้นมาได้ในเรื่องของความดังนะมันดังขึ้นกว่า gen ก่อนหน้านะครับแต่ว่าไม่แตกด้วยนะแล้วก็คุณภาพเสียงกลางกับสูงจัดว่ามีแต่ว่าก็อย่างที่ว่าไปอะครับดังกลางสูงได้เบสไม่มีฮะทีนี้เรามาส่องตัวสเปคกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอย่างที่ว่าไปนะครับเป็น AMD Hawk Point แล้วนะครับคือ AMD Ryzen 7 รหัส 8845HS นะครับพิเศษยังไงก็หลักๆมันก็ยังคงเป็น 8 core 16 thread เหมือนเดิมมีตัว GPU ที่เป็นภายใน 780M เข้ามาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะได้ AI Engine เข้ามานะครับซึ่งก็จะเป็นตัวชิปประมวลผลด้าน AI แยกที่เพิ่มเติมเข้ามาในตัว 7,000 ซีรีส์ปลายๆรุ่นบางอันนะครับแล้วก็ 8,000 ซีรีส์ Hawk Point ก็จะมีตัวนี้เข้ามานะครับมันช่วยประมวลผลด้านไหนบ้างนะครับก็อะไรก็ตามที่มันเป็น AI อะครับที่ในเรื่องของทั้งในเรื่องการประมวลผลวิดีโอประมวลผลในเรื่องเสียง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น AI สมัยก่อนเนี่ยอาจจะใช้ตัว CPU ประมวลผล แต่ว่าตอนนี้มันมี AI Engine แยกเข้ามารับหน้าที่ตรงนี้ไปแล้วนะครับก็แน่นอนว่ามันจะเหมาะกับ workload ประเภท AI มากขึ้นไม่ต้องไปรบกวน CPU นั่นเองนะครับส่วน Memory นะครับให้มาขนาด 16 GB เป็น DDR5 นะครับซึ่งความเร็วของ Memory เนี่ยจะอยู่ที่ 5,600 MHz เป็นชิปของทาง SK Hynix นะครับในกรณีต้องการอัปเกรดนะครับมันว่าง1ช่องนะคุณก็ไปหา 16 GB ที่ bus ใกล้ๆกันมาใส่นะครับถ้าคุณหาชิป SK Hynix มาได้ด้วยเลยค่า XMP JEDEC ทั้งหลายประมาณนี้คุณก็สามารถใส่เข้ามาเป็น32 GB ได้เลยนะครับในกรณีที่คุณต้องการนะด้วยความสเปคของมันมันก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่แบบว่าเน้น workstation อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับทำให้ 16 GB ผมว่ายังคงเพียงพอนะเพราะว่าเครื่องไม่ได้เน้น Triple A Title อะไรมากมายแต่ว่าถ้าคุณจะเน้น workload ที่มันหนักจริงๆ อย่างเช่นงานตัดต่อวิดีโอ งาน modeling หรือว่างาน AI เนี่ยก็เป็นไปได้ว่า32 GB จะใช้งานได้ดีกว่านะครับซึ่งในกรณีนี้เขาเปิดมาให้อีกหนึ่งช่องสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับส่วนชิปกราฟิกมันจะมีอยู่ 2 อันนะครับไม่ว่าจะเป็น780M นะครับซึ่ง 780M เนี่ยมันก็เป็น on CPU ของทาง AMD เขานะครับเวลาคุณไม่ได้มี workload อะไรหนักๆนะครับเวลาใช้งานทั่วๆไปนะครับ 780M เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นหลักนะครับส่วนถ้าคุณเล่นเกมนะครับมันจะสับไปที่ RTX 4050 นะครับซึ่ง RTX 4050 เองนะครับก็เป็นการ์ดจอรุ่นเริ่มต้นของ RTX 40 Series ยังคงมีฟีเจอร์แบบพวก DLSS 3 Frame Gen ใช้ได้นะครับทำให้หลาย ๆ เกมที่เล่นไม่ได้อาจจะเล่นได้ขึ้นมานะครับแล้วก็ในเรื่องของ Ray Tracing ตัวนี้ก็สามารถรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณ 85 วัตต์นะครับโดยรวมแล้วก็อาจจะไม่ได้ High End อะไรถึงขั้นแบบ Triple A Title สบาย ๆ ทุกเกม แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นของ RTX 40 แล้วกันนะครับอีกหนึ่งข้อจำกัดนะครับคือ VRAM ของเขานะครับมีมาให้ประมาณ6 GB นะครับส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะไม่เหมาะที่ Triple A Title เพราะว่า Triple A Title หลาย ๆ เกมเนี่ยบางทีมันก็ฟ้องมาแล้วนะว่าแบบ8 GB อะไรอย่างเงี้ยเป็น minimum ถ้าคุณต้องการจะปรับสุดจริง ๆ แต่ถ้าเป็นเกม e-sport ก็อาจจะไม่ซีเรียสมาก อันนี้ผมอ้างอิงแค่ resolution แบบ Full HD เท่านั้นนะครับเดี๋ยวต่อมามาดูกันว่า การเล่นเกมและการ benchmark อะไรต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มที่ 3D Mark ก่อนนะครับ Port Royal จะเป็นการทดสอบแบบ Real Time Ray Tracing นะครับ Time Spy เป็น DX12 แล้วก็ Fire Strike เป็น DX11 นะครับ จะเห็นว่า segment ของเขาเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับของ Full HD อย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง test ไอตัว Time Spy นี่มันเป็นแบบระดับสูงกว่านี้ 2K 4K เนาะ ต่อมาการเล่นเกมนะครับ ผมลองมา 2 เกมนะครับคือ Cyberpunk 2077 นะครับ อันนี้ setting แบบ Full HD หมดเลยนะ แล้วก็ปรับสุดนะครับ Max อย่างเดียวเพียวๆเนี่ยพลังเพียวได้ประมาณ 54 เฟรมต่อวินาที ไม่ได้เปิดตัว upscaling หรือว่า frame gen มานะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดRTX DLSS แล้วเนี่ยก็ยังคงสามารถเล่นได้นะครับ แม้ว่าเปิด frame gen แต่ว่าเฟรมมันก็อยู่ประมาณ 30 กว่าๆผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าพอเล่นได้นะ แต่ว่ายังไม่ลื่น ถ้าคุณอยากจะลื่นจริงๆเนี่ยคุณไม่ควรจะเปิด Ray Tracing นะครับ เพราะ Ray Tracing เนี่ยต่อให้คุณมี frame gen ตัวนี้มันก็อาจจะยังไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะว่า DLSS เนี่ยจะแสดงผลได้อย่างชัดเจนประสิทธิภาพแบบ shine ขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อresolution จริงๆ มันจะเป็นพวก 2K หรือว่า 4K เนี่ยจะยิ่งชัดนะครับ แต่ Full HD มันไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับ ก็เลยอาจจะใช้ AI มาแทรกเฟรมอะไรต่างๆ เพิ่ม frame rate ได้ไม่มากเท่าที่ควรนั่นเองนะครับ แต่นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กของตัวซอฟต์แวร์หรือเปล่า แต่ผม test หลายรอบก็ได้ออกมาประมาณนี้ แต่ถ้าคุณจะเล่น Cyberpunk จริงผมแนะนำว่าก็อยู่ในระดับแบบปรับ Ultra เฉยไม่ต้องเปิด Ray Tracing จะดีกว่านะครับ เพราะว่า VRAM ของมันเนี่ยมัน6 กิกนะครับทำให้เป็นข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างของยิ่งคุณเปิดฟีเจอร์อะไรเยอะเนี่ย VRAM มันต้องใช้เยอะก็อาจจะข้ามตรงนั้นไปนะครับ ต่อมานะครับ Hogwarts Legacy นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมที่ Optimize ช่วงแรกไม่ค่อยดี แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะนะครับ ปรับสุดพลังเพียวนะครับได้ประมาณ 80 เฟรมนะครับ แล้วก็ DLSS RTX นะครับได้ประมาณ 85 เฟรมนะครับ แต่ว่าจะมีการสวิงกว่าแบบพลังเพียวอยู่พอสมควร เพราะว่าบางจังหวะเนี่ยลงไปแบบ 60 ปลายๆนะครับ บางจังหวะก็มีขึ้นประมาณ 90 กว่าๆเช่นกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วสามารถเล่นได้ไม่มีปัญหาถ้าเปิด frame gen แล้วก็ Ray Tracing แบบ Ultra ทั้งหมดครับ Storage นะครับก็มี M.2 ให้มาทั้งหมด 2 ช่องนะครับ โดยที่ใส่มาแล้วช่องหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าขนาดอยู่ประมาณ 476 กิกนะครับ เป็น PCI 4 นั่นแหละครับ ก็อย่างที่เห็นว่าความเร็วประมาณ 4.8 กิกกับ 3.4 กิก read and write นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการจะเพิ่มเนี่ย คุณก็ใส่ไปอีกหนึ่งช่องได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่า 512 หรือประมาณ format หรือ 476 เนี่ย มันอาจจะยังไม่ค่อยเพียงพอสำหรับการเก็บเกมเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าผมลงเกมไป 2-3 เกมนะครับ ก็ 350 กิกกินเข้าไปแล้วนะครับ ยิ่งเกมแบบนี้มัน 100 กิกบวกๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งเข้าไป ก็จะหายใจหายคอได้คล่องมากกว่านี้หน่อยฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ โดยรวมเลยนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะฮะ Nitro V16 นะครับกับงบประมาณแบบ 30,000 กลางๆ ถึงปลายๆนะครับก็จัดว่าเล่นได้นะ แต่ว่าถ้าหาส่วนลดที่มันลดลงมาได้ประมาณ 30,000 กลางๆ เลยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ perfect เลยนะครับสำหรับสเปคประมาณนี้นะครับ CPU ที่ได้มาก็ยังไม่ตกรุ่นเร็วนี้แน่นอนนะครับเป็น Ryzen 7 Ryzen 7 AI Hawk Point 4 Nanometer แล้วนะครับก็เป็นตัวใหม่จริง ๆ เลยนะครับถ้าคุณอยากจะเข้ายุค AI ตัวนี้ CPU มันก็รองรับอนาคตด้วยเช่นกัน ถ้าคุณแบบไม่ซีเรียสเรื่อง AI ก็จริงๆผมว่าควรจะซื้อตัวนี้อยู่ดีเพราะว่ามัน มีมาให้แล้วในอนาคตเนี่ยคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า AI เนี่ยมันจะมาเป็นส่วนหนึ่งของ Windows เลยนะครับ เพราะ Windows เนี่ยมัน integrated feature ของ AI เข้ามายังไงคุณก็ได้ใช้ประโยชน์ของ AI Engine อย่างแน่นอนนะครับและตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กมาตรฐานของ Windows Copilot ด้วยเป็น AI PC มีปุ่ม Copilot ให้มานะครับก็เป็นอะไรที่เปิดตัวไปในงาน CES ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่แหละฮะและเรื่องของการ์ดจอนะครับก็RTX 4050เนี่ยมันก็ไม่ใช่การ์ดที่มันแบบให้พูดตรงๆก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็เป็นการ์ดที่มันมีฟีเจอร์ไม่ครบครันและการ Ray Tracing DLSS Frame Gen นะครับแต่ว่าด้วยความที่ VRAM มันมีข้อจำกัดนะก็เลยอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการเล่นเกม Triple A Title แบบปรับสุดทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่น่าจะเหมาะสมกับคนเล่น e-sport หรือว่าการทำงานทั่วไปนะครับส่วนเรื่องจอนะครับ sRGB ให้มา 100%นั่นแปลว่าคุณสามารถทำงานทั่วไปเนี่ยได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณเป็นระดับแบบต้องใช้ขอบเขต DCI-P3 จริงๆเนี่ยตัวนี้มันก็อาจจะยังไม่ใช่ทางเลือกของคุณนะครับเพียงแค่ว่าไอ้พวกที่ DCI-P3 มันก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่แบบราคาโดดไปอีกไกลเหมือนกันนะครับอื่นๆฮะก็ไม่มีอะไรให้ตินะครับตามสไตล์โน้ตบุ๊กตระกูล Nitro มันไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่ high-end ที่สุดนะครับงานประกอบอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับยังคงมี flex อะไรบ้างเหมือนกัน แต่ว่าในงบประมาณของเขาเนี่ยก็จัดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับการใช้งานก็ไม่ได้มีจุดไหนให้ติบ้างเพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีจุดชมเหมือนพวกโน้ตบุ๊กตระกูล Predator เท่านั้นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณนะครับแนะนำว่าลองไปจับตัวจริงถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องงานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ดีขนาดนั้นนะครับคุณมองแค่ในเรื่องของเรื่องความแรงในการเล่นเกมผมสรุปนะครับว่าคุณทำงานตัวนี้ได้ถ้าเป็น AI หรือว่ารองรับอนาคตเนี่ยยิ่งดี แล้วก็ถ้าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย e-sport ได้แต่ว่า Triple A Title อยากปรับสุดยังไม่แนะนำถ้าจะเล่น Triple A จริงๆเนี่ยน่าจะแนะนำในช่วงของ Medium หรือว่าไม่เปิด Ray Tracing มากกว่า แล้วก็เรื่องแบตนะครับเดี๋ยวขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันเป็น CPU ตัวใหม่ที่ผมคิดว่ามีการจัดการ power profile มาได้ค่อนข้างดีนะครับ บวกเทคโนโลยีการสับการ์ดจอแบบที่มันเป็น MUX ของเขานะครับ อันนี้ก็ทำให้แบตเตอรี่ในการใช้งานทั่วๆไประหว่างวันมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่าประมาณ 4-5 ชั่วโมงยังคงสามารถทำได้อยู่ ในขณะที่gaming โน้ตบุ๊กสมัยก่อนเนี่ยมันแบตเนี่ยคุณชักปลั๊กออกเมื่อไหร่มันโอ้โหไหลกันยาวๆเลยแต่ว่าตอนนี้มันพอใช้งานแทน Thin and Light ได้นะครับเพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่อึดเท่า Thin and Light แต่ว่าดีกว่าสมัยก่อนดีกว่าตอนสมัยแบบ Ryzen 7000 อยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการตัดสินใจนะครับว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ยังคงสามารถพกพาได้จริง และก็แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ รวมไปถึงการชาร์จ PD ก็สามารถชาร์จได้ด้วย นั่นแปลว่าถ้าคุณอยากหาสายกลางเนี่ยเอาไปเล่นเกม แล้วก็พกไปทำงานเอกสารด้วยเนี่ย gaming โน้ตบุ๊กสมัยนี้สามารถตอบโจทย์คุณได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะครับ